กำลังจะไป เที่ยว Samutsakorn เริ่มจากที่สถานีสยาม จากจากสยามจะไปลงที่ สถานีวงเวียนใหญ่ สายสีลม
ราชดำริ Next station ราชดำริ พี่พี่ซิมพี่ซิมเดี๋ยววันวันหลังโอนอ่ะโอนโอนเข้ากรุงไทยนะ อ๋อตังก็อยู่ที่แม่ใช่ไหมคะ เออหนูหนูจะได้เขียนงาน
Next station
เพราะว่าอันนี้มัน
ธนบุรี
เยอะกว่าตอนแรก เยอะกว่าเมื่อเช้าค่ะค่ะค่ะ
ตะกี้ สถานีนี้น่าจะเป็นตัวเชื่อมกับ ไอคอนสยามทางบกเพราะว่าจะมีสายสีทอง ที่เชื่อมระหว่าง รถไฟฟ้า บี ที เอส กับไอคอนสยามเมื่อกี้ เห็นกำลังสร้างอยู่น่าจะเป็นสายสีทอง จากสถานีวงเวียนใหญ่เราจะไป สถานี จะเดินไปสถานีรถ สถานีสถานี รถไฟธรรมดา เพื่อจะไป Samutsakorn หรือมหาชัย ตะกี้ถามน้องรปภเขาบอกว่า น้อง ที่เช็คเขาบอกว่าถ้าเกิดจะไปเนี่ย มีทางเดินเชื่อมไปสถานีรถไฟฝั่งขวาประมาณ ถ้าเกิดเดินอ่ะยี่สิบนาทีสองป้ายรถเมล์ แต่ว่าถ้าเกิดมอไซค์วินเนี่ยแป๊บเดียวอยู่ฝั่งซ้ายนี่รถมอไซค์วินดีกว่าเร็วกว่า อ๋อนี่ไงทางเชื่อม เดินไปไกลเหมือนกันเราประหยัดเวลาเพราะออกสาย เขาบอกว่ามอไซค์วินนี่ไงนี่ไงอยู่ซ้ายมือนี่ไง โอเค ไปเลย เราจะไปทางวงเวียนใหญ่เนี่ยตรงไปนั่นน่ะ ค่าค่ามอเตอร์ไซค์ไป สถานีรถไฟสามสิบบาท สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ป้ายเล็กๆ ดูบรรยากาศ อ๋อสีม่วงด้วย อ๋อนี่ไง ญาตถ่ายนะครับ เขาบอกว่า ไม่ฟรีแล้วนะจริงๆอ่ะเมื่อก่อนเคยฟรีแล้วก็นี่คือบัตร เที่ยวสุดท้ายขากลับเนี่ยออกจาก มหาชัย หนึ่งทุ่ม นี่คือ เรากำลังจะไปมหาชัย ถึงมหาชัยประมาณ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ออกจากนี่ประมาณบ่ายสองยี่สิบห้าถึงนู่นประมาณบ่ายสามยี่สิบสองก็ก็ตีว่าชั่วโมงหนึ่งกลมๆอ่ะ บรรยากาศรถไฟเก่าๆ ภาพนี้สวยมากเลย คือแม้แต่คนไทยเองอะนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ขาประจำนี่ก็ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ได้ ดูค่าโดยสารเนี่ยแพงสุดแค่สิบบาทเองอะ แล้วเป็นต้นทางเนี่ยนะ เป็นสายสั้นอะสายและสถานีสายสั้น โอ้ยมีที่สำคัญมีบ้านขอมเลยนะ น่าสนใจมากเลยบ้านขอมเนี่ย ประวัติศาสตร์เป็นยังไงสันนิษฐานว่าเป็นเป็นต้นทางอ่ะ ก็คือตรงนี้ ไม่มีต่อแล้วฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีแล้ว บ้านเก่าริม รางสะพาน ร้านสมัยใหม่ก็มี เด็กเดินข้ามสะพานเด็กเดินข้าม ทางรถไฟ บ้าน เล็กๆริมทางน่ารัก อืม เท่มากเลย ต้องขอขอบข้อมูลขอขอบคุณ ข้อมูลจากพี่นพคุณ หัวหน้าที่เคยอยู่พนมเปญด้วยกัน แนะนำมาว่าต้องนั่งรถไฟจากที่นี่ โหเพลงเพลงเก่า โปรยปลิวมาประกอบ รถไฟกำลังมาแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่มีรถเข้ามาจอดเทียบชานชาลาสถานีท่านที่ยืนชิดขอบชานชาลาสถานีโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
รถไฟสมัย เก่าก็คือจะต้องนั่ง ต้อง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีรถไฟวงใหญ่ก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบของ
บันไดอ่ะ อ๋อจริงๆ ค่ามอเตอร์ไซค์จาก สถานี บี ที เอส วงเวียนใหญ่อะ มาถึงที่สถานีรถไฟเนี่ยแค่ยี่สิบบาทไม่ใช่ไม่ใช่สามสิบบาท พนักงานมาตรวจ ตรวจตั๋วแล้ว สถานีตลาดพลูสวยมากเลย
เพื่อไปที่ขบวนรถหยุดรับส่งผู้
แถวตลาดพลูนี่สวยมากพอหลังตรงมา จะมีโรงเจด้วย สถานีรางโพ ดูบรรยากาศคลาสสิกมากเลย โอ้โห อากาศคลาสสิก คลาสสิกสุดๆ โรงเรียนฐานเทคโนโลยี ที่นี่สถานีคอกควายเท่มากเลยชื่อ แต่คงเดี๋ยวนี้หาควายสักตัวคงไม่เจอแล้วล่ะ ถึงมหาลัยเอ้ยถึงมหาชัยแล้ว
ครับที่นี่สถานีมหาชัยครับที่นี่สถานีมหาชัย กับผู้โดยสารลงจากรถเจ้าหน้าที่ของจอดรถและที่นั่งกรุณาไปช่วงนะครับที่นี่สถานีมหาชัย
ถึงสถานีมหาชัยแล้ว โอ้ เป๊ะเลยอ่ะ บ่ายสามโมงยี่สิบห้านาที สังเกตว่าที่นี่มหาชัย ที่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่มีชาวพม่ามากที่สุด จะเห็นมีป้ายแล้วก็ภาษาพม่าด้วย บรรยากาศคลาสสิกมากเลยโอ้ตลาด นี่มหาชัยสัญลักษณ์ก็คือว่า ปลาทะเลเยอะมาก สัญลักษณ์มหาชัยเลยอะปลาทะเลอาหารทะเล น้ำปลากะปิ นี่ไงสัญลักษณ์มหาชัย โอ้โหน่าซื้อไปขายจังเลยอะน่าซื้ออาหารทะเลไปขายจังโอ้โหมหาชัยสัญลักษณ์มหาชัยจริงๆเลย อาหารทะเลเพียบเลย เนี่ย อาหารทะเลเพียบเลย สาครบุรีโอ้ Samutsakorn เป็นจังหวัดที่คนไม่ค่อยไม่ค่อยรู้นะ จริงๆเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์มากเรื่องอาหารทะเลอะตลอดแนวเลยอะอาหารทะเล อาหารทะเลเยอะมาก น่าซื้อไปขายที่บ้านจัง ครับผมขอดูก่อนนะครับ นี่ในตลาดนะไม่ใช่ริม ข้างในก็ยิ่งเยอะโอ้ กะปิ กุ้งแห้งกุ้งฝอย มีหลายขนาดเลย มีหลายไซส์กุ้งมีหลายสีหลายไซส์ โอ้ เจอป้ายเจแล้ว